โอเคนะครับสำหรับอ่า ลุ้นจากเสร็จ <laughs> ภาคบ่ายตัวนี้ก็กำลังลุ้น ลาว เอช ดี กันอยู่นะครับลุ้นสองลาว เอช ดี กันก่อนกันอยู่นะแอดมินก็จะมาลงคลิปนี้ให้ก่อนเลยนะเป็นภาคบ่ายรอบสามนะครับผมนะปิดเที่ยงสำหรับภาคบ่ายก็มีฮั่งเส็งบ่าย ฮั่งวีบ่ายนะครับผมแล้วก็ลาวสตาร์นะครับมีสามตัวนะครับที่แอดมินจะลงให้รอบนี้เพราะว่ามีแค่นี้ <laughs> หลังจากเสร็จคลิปนี้ก็จะรอลงคลิปต่อไปนะครับก็คือเป็นคลิปช่วงเย็นมีไทยเย็นนะครับมีสิงห์วี มีสิงคโปร์นะครับแล้วก็มีพวกสามนอยนะสามนอยเมื่อวานนี้เจ็บช้ำมากนะครับผมก็จะมาเอาคืนวันนี้นะครับอ่ะไปดูของวันนี้กันก่อนดีกว่านะครับฮั่งเส็งบ่ายนะครับฮั่งวีบ่ายแล้วก็ลาวสตาร์นะครับผม ฮั่งเส็งบ่ายก็จะออกก่อนเพื่อนเวลา สิบห้านาฬิกาสิบ สิบห้านาฬิกาแปดนาทีสิบนาทีอยู่ประมาณนี้นะฮั่งเส็งบนวิ่งล่างรูดสี่นะครับผมฮั่งเส็งบ่ายสี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด สาม สี่ หกนะครับ ลุ้นต่อกันมาด้วย ฮั่งวีบ่ายนะครับผมออกประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับบนวิ่งล่างรูดสองนะครับผมนะ สอง เจ็ด สอง หก สอง หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่งนะครับตามนี้แล้วก็ปิดตบเท้าปิดด้วยลาวสตาร์นะครับผมนะ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีประมาณนี้ครับบนวิ่งล่างรูดหกนะ หก เจ็ด หก หนึ่ง หก สองนะครับตามนี้หนึ่ง หก สองโอเคนะครับโชคดีมีตังใช้กับแอดเซียนบ้านหุ้นอย่างเซียนรอบบ่ายภาคสามนะครับฮั่งเส็งบ่ายฮั่งวีบ่ายลาวสตาร์รวยๆครับผม